ผิด
เออได้ได้ได้ แป๊บหนึ่งเอ้าอัดด้วยวะ เออสวัสดีครับนี่ก็อ้าวไอขัดกูอีกเอาใหม่เอาใหม่ <coughs> สวัสดีครับอ่ะ
เอาผิดนี่ กูผิดเลยเนี่ย
มึงผิดตั้งแต่มึงไอแล้วเดี๋ยวเงียบก็เงียบเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องตัดหรอกจริงๆอะเอางี้อะดีแล้ว
เฮ้ย อ่ะสวัสดีครับนี่ก็คือรายการไอ้เหี้ยตี เงียบ เงียบไปมึง
อ่ะก็ได้เงียบก็ได้
เงียบไปก่อนเดี๋ยวบอกให้คุยค่อยคุยโอเคปะ เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับนี่ก็คือรายการ Technical Gamer TV นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมท่านก้องครับและ Cash of t i t l y ครับคุณไตเติ้ลโรลิฮันคุณตีและ Phantom Knight Dio Bella คุณเพชรนะครับเจ้าของ Channel อ่ะทักทายครับ อ้าวชิบหายเงียบกันหมดเลยเอาพูดดิ
ไซโยนาระครับผม
เอาชิบหายจะไปไหนแล้วครับ
จะไปนอนแล้วเร็ว
อ๋อ
เดี๋ยวดิเอาคุณตีทักทายหน่อย
อ้าวสัม มาสัมภาษณ์อะไรตอนนี้ว่าใคร
สัมภาษณ์คุณตีก่อนครับ
ฮะ
ใครเป็นคนคิดวะเนี่ยเฮ้ย
เสือ
ไม่รู้
สัมภาษณ์ตอนเนี้ย
ไทย
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งแย่งกันพูดเดี๋ยวเอาคุณเพชรทักทาย
อ่ะ
ผมครับผมขอทักทายว่า เจเนก็
อ่ะ เดี๋ยวที่โรงเรียนคุณจะไม่ตายดีครับอ่ะคุณตี
ดี
ดีแค่นี้แหละ อ่ะคำถามแรกกันดีกว่านะครับพวกคุณนะการ์ตูนที่พวกคุณชอบเนี่ยคุณคิดว่าพวกคุณชอบการ์ตูนเรื่องอะไรที่สุดครับ
ลูคิบุ
อ่าฮะมาโอลี่เลยนะไอ
โฮอิฮิเมะครับ
สามก๊กโมเอะเลยเหรอครับ
ครับผม
เย้
โอ
คุณเติ้ลครับ
ดะโนมุนะครับสวัสดอาร์ซอสอาร์ตออนไลน์ครับ
นี่ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอ่ะ
เย
อันออนไลน์ก็ชอบครับแต่ในดวงใจต้องโลคิบุเท่านั้นครับ
กี่เรื่องวะเนี่ย
นั่นแหละครับ
คิวตี้คาวครับ
กินข่าวด้วยนะ
อืม
แอคเซล
ข่าวถีบเลยครับ
แล้วแบ็คล็อกชูเตอร์เนี่ย
อ่า
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนแยกก่อนเดี๋ยวไอ้เติ้ลมันจะพูดอะไรเนี่ย
ทูเลิฟโลครับ
เอาเติ้ลจะพูดอะไรอ่ะเอาขำ จะพูดอะไร
รอถามอยู่เนี่ย
จะพูดอะไรอ่ะพูดดิ
อ้าวคุณก็คุณถามว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ฟังกูเลยถามว่าการ์ตูนที่ชอบครับ
อ๋อโดเรมอนครับ
เดี๋ยว
<laughs>
คิดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
เอามาได้
คิดอะไรไม่ออกใช่ไหม
ผมกำลังเล่น
ไปต่อครับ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 
Killing Floor อยู่แล้วได้ยินเสียงหลอดมาครับ
อ่ะโอเคโอเคโอเค ครับไหนครับหลอด ถ้าทางจะอะไรอ่ะโอเค
โอ้โหหลอดกาแฟเดินมาแต่ไกลครับ
โอเคครับงั้นไปคำถามที่สอง
เร็วๆด้วยเร็วๆเร็ว
ถามว่าเกมที่คุณชอบเนี่ยคุณคิดว่าเกมอะไรที่คุณชอบที่สุดอ่ะ
ๆอืม
หลอดคาเฟอีนครับ
ตอนคาเฟอีนมันเกี่ยวอะไรล่ะครับ เกมที่คุณชอบคุณชอบเกมอะไรมากที่สุดครับ
โลคิบุครับ
PES ครับ
โลเคียวบูไอ้เหี้ยมึงจะเอาโลเคียวบูอย่างเดียวเลยเหรอ
PES ครับ PES กับ
คุณนึก
PES
FIFA ครับ
ออกแค่นี้ครับ
เพจใช่ไหม
ครับ
อ่ะไอเพชรเงียบ
ก็ได้งั้นชอบคุณวอเตอร์ก็ได้ครับ
ครับผม
คุณป๊อปเตอร์จะอันไหนมันก็เป็นเกมจีบสาวไม่ใช่หรือไงฮะ
นั่นดิ
เปล่าครับคุณวอเตอร์เป็นเกมเอโรเกะเลย
ผมโดน
เออนั่นแหละ
หลอดสามตัวล้อมรอบอยู่กำลังอึ้งอยู่
เฮ้ยคุณเพชรไม่ต้องอึ้งครับสัมภาษณ์ก่อน เร็วเกมอะไรที่คุณชอบครับคุณเพชร
ผมชอบเกม
เกม
Assassin's Creed ครับ
แย่ชอบเกมเดียวกับผมเลยนะฮะ ไม่เป็นไร
ชอบ Hitman Blood and Money ครับ
เอ้ยไอหัวเกรียน หมดยังหมด
แล้วก็ชอบ
มีอีก
เกมนี้ครับชอบ
Resident Evil ครับ
Battlefield ครับ Call of Duty ครับ
Call of Duty เหรอครับ
ครับแล้วก็ชอบ Custom Made ด้วย
อ๋อซีรีส์ครับผม
Call of Duty นะครับ
ต้องเมดเอ๊ะไอ้ปิดท้ายที่มันผมว่ามันแปลกๆนะ
<laughs>
เฮ้ ไหน ฮะ
กว่าภาครวมภาคเสริมเนี่ยผมก็มี16กิกครับอาซอมเมด
อือฮึ ครับ
นี่ครับผู้รู้ของเรานะครับคนกลางฮะที่เอารูปโมเอะโมเอะมาขึ้นนะครับคุณโรลีฮันบิสเตอร์
อืม
โอ้ยจะ slow แล้วนะ
คิริโตะ เนี่ย
อันนี้จริงอย่าให้ภาพลงนะครับเพราะว่ามัน
แหม
อย่าครับอย่าครับอย่า
อย่าแม้แต่จะคิดครับคุณ
อย่าช้าครับอย่าช้าครับ
เอาชิบหาย
อ้าว
ไปดู
<laughs>
ไปคำถามที่3ฮะเป็นคำถามที่3ครับผลงานใน YouTube ของพวกคุณตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ลงคลิปหนึ่งนะครับ
คลิปอะไรนะครับ
วันนี้
เยอะเลยอีกเยอะไม่แต่เยอะนะ
แต่ถ้าเกิดเป็นผลงานโดจินเราแปลมา7เล่มแล้วครับ
เย้
โหเจ็ดเล่มเลยเหรอ
7 เล่มเลยฮะ ผู้สมรู้ร่วมคิดกับผมเองอ่ะคุณเติ้ลครับ
ใครอะ อ๋อตอนนี้นะลงไปคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็ลบไปแล้วนะครับ ที่แต่
<laughs> เฮีย <laughs> ตกใจมาเลยนะ
สนับสนุน
ไอ้ตี
คลิปหนึ่งแล้วก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ไอ้ตี นี่มันอะไรเนี่ยตี
ไม่เจอลิขสิทธิ์ครับซวยอะครับ
สวยไปนะครับ
แล้วก็แต่ตอนนี้มี channel ชาวบ้านก็ไปรอยครับ
ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าที่คุณเห็นอยู่ตรงกลางตอนนี้เนี่ยภาพหาอะไรวะ อันนี้ผมก็สงสัยนะครับต้องให้คุณตีบอกนิดนึงครับคุณตีบอกทีครับ
พลังงานครับพลังงาน
อะไรครับ
ไอภาพที่คุณเป็นโปรไฟล์คุณเนี่ยอะไรครับ
อีนี่เป็นใครครับ
อีนี่เป็นใคร
คืออารมณ์แบบนี้ครับ แบบว่า
อ๋อ
เป็นสาวน้อยในดวงใจครับ
นะ สาวน้อยดวงใจถือมีดด้วยนะ
อะไรแบบ ครับ CG นี่เป็น
อีเนี่ยเหรอ
CG ที่สวยมากครับ
ทำไมคุณพวกคุณไม่เอาภาพอาเบะมาลงพร้อมกันเลยล่ะครับ
แม่
ผมไม่ใช่คุณนะครับ
อืม
ผมก็ไม่ใช่คุณครับคุณเพชร
เอองั้นก็เข้าข้อสี่เลยครับเข้าข้อสี่เลย
โถ พวกท่าน
ข้อสี่เลยเหรอ
ครับ
มันจะจบแล้วนะ
เออ
นี่มันจะจบ
นั่นแหละก็ข้อสี่เมื่อกี้ก็พูดถึงอาเบะไง
อ่ะโอเคฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงอาเบะไปใช่ไหม
ครับผม
ครับ
ใช่
เกี่ยว
งั้นผมถามหน่อยอาเบะมันเป็นเกย์ไงได้ไงฮะ
เนี่ย
เพราะอะไรอะครับ
ผมจะรู้ไหมครับ
ผมก็ไม่รู้ไงครับถึงถามเนี่ย
เอานะครับ
อ้าว
ครับครับ
ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
บางทีอาจจะเป็นเหตุการณ์ฝังใจที่ห้องน้ำสาธารณะก็ได้นะ
บางทีห้องน้ำสาธารณะเขาอาจจะพบรักครั้งแรกก็ได้นะครับ
<chuckles>
อาจจะโดนพ่อตัวเองตุ๋ยตั้งแต่ตอนเด็กๆก็ได้
เอา ไอหน้าเบ๋นี่ใครครับคุณ
มันก็เป็นไปได้นะครับ
เดี๋ยวนี้มันกัปตัน KFC
อาจจะเข้า KFC ไปแล้วด้วย
<chuckles> หัวเราะมาตั้งนานแล้ว <chuckles> โอ๊ย
โอ๊ยขำก่อนขำก่อน
<chuckles>
เดี๋ยวแม่งใส่แว่นเบ๋ๆผมอยากจะถามมานานแล้ว ทำไมกัปตัน KFC ทำไมกัปตัน
ว่านะ
KFC ทำหน้าเบ๋อะครับ
ผมจะรู้ไหมครับ
โดนไอเบ๋ตุ๋ยมาเต็มๆแล้วสินะ
อยากกินไก่มาก็เลยเข้าร้าน KFC
แล้วห้องน้ำสาธารณะอยู่ใน
อา
KFC ด้วยใช่ไหมครับ
นั่น
ใช่ครับ
โอ้มันสมควรแล้วครับ
อืม
โอ้ชิ แม่งมองกี่ทีก็ฮาอยู่เลย
อือฮึ
เดี๋ยว
นะ
มันทำหน้าขึ้นสวรรค์นะ
มีอะไรอีกครับ
น่าฟินนะ
หน้ามันกำลังฟินใช่ไหม มันกำลังจะวินใช่ไหม
ครับ
อะฮะ
เปลี่ยนรูปบ้างดีกว่า
เดี๋ยว ถามกันหน่อยดีกว่าว่าอาหารที่พวกคุณชอบนี่อะไรครับเนี่ย
ผมชอบกินสเต็กเนื้อครับชุ่มซอส
สเต็กเนื้อชุ่มซอสไฮโซมากครับคุณอะ
อืม อยู่ในกระปุกนะครับอยู่ในกล่องนะครับ
อะไรอะไรอะไรนะ
สเต็กอะ
เหรอครับแต่ผม
อืม
มันเป็นอะไรก็ได้นะถ้าเกิดว่าเป็นข้าวญี่ปุ่นแล้วก็อร่อยมาก
อา
เป็นอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ไอ้หน้าเบ๋เนี่ย
เออ
ผมชอบกิน
ผมโดนกดดัน
ผมชอบกินศพไก่ครับ
ครับตอนนี้ครับโดนกดดัน
พยายามเปลี่ยนแล้วนะ
<laughs>
<chuckles>
เดี๋ยวเล่นมั่งเลยเดี๋ยวมาตบหัวหลุด
เสร็จยังอะ โดนกดดันอะเร็ว
แย่ ก็ช่วย
ถ้าติดลีจะไปนอนเต็มที่แล้วนะ
นี่จะไปนอนแล้วใช่ไหมอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยว <chuckles>
ง่วงกันแล้วใช่ไหม
งั้นผมฝากคำคมทิ้งท้ายไว้กันนะครับ
ทิ้งมาครับ
ผมเหรอครับ
ถึงคุณเพชรนะครับ
ครับผม
คุณเพชรครับ
ครับ
คุณตอนนี้คุณคุยคุณก็เล่น Killing Floor อยู่ใช่ไหมครับ
คุณรู้ได้ยังไงครับ
อ้าวคุณบอกนี่ <chuckles>
<laughs> มึงบอกไม่ใช่เหรอ
เออ อยากจะฝากไว้นะครับผมรู้ครับว่าปืนไหนที่ดีที่สุดในเกมนั้นครับ
ปืนอะไรฮะ
ครับผมไปไหนครับ
เงียบ คลิป อ้าวเฮ้ย อ้าว เงียบไปละ
ไม่ใช้79น่ะเหรอครับ
ผมไม่เคยใช้A79ครับคุณมั่วแล้วครับ
คุณเดียวเนี่ย คุณเดียวคุณเดียว
อย่าเถียงครับผมเห็นครับผมเห็น
คุณครับ
ไม่เคยเห็นครับผมพูดผิด
นะอย่าเถียงอย่าอย่า
เฮ้ย หยุด
ผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยใช้
ไม่
หยุดเงียบพวกมึง
อย่างนี้ครับ
อย่าโอ้โฮ
เงียบ เงียบดิเว้ยฟังก่อนเติ้ลไปเริ่มคำคมใหม่ดิไม่ทันไม่ได้ยินเสียง
เออ เอาใหม่ใช่ไหมครับ
มีขออภัยท่านผู้ชมนิดนึงนะครับคงต้อง replay เพราะว่า มีขัดข้องทางเทคนิคเล็กเทคนิคเล็กน้อยนะอ่ะคุณเติ้ลย้อนใหม่
โอ้โฮเอาเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้เออ
สิครับ
อยากจะบอกว่าผมไม่ใช่นักเลงนะครับ
เย้ ครับแล้วไง
ผมชอบใส่กางเกงนักมวยนะครับ
แล้วทำไมฮะ
ก็ผมถึงผมแต่ถึงผมไม่ใช่นักมวยนะครับ
เฮีย
แต่ผมให้
แต่ผมก็
แล้ว
คนนักเลง
ชอบเล่นมวยนักเลง <chuckles> ว่า
ผมว่าแล้ว
แต่
แล้ว
สงสัยจะกลัวโดนชกใต้เข็มขัดแน่
กูว่าแล้ว
โอ๊ย
กูว่าแล้
เออ
ว
นู่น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 
อะไรครับมันไปแล้วใช่ไหมครับมุกเสียวๆเนี่ย
นู่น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 
อะไรครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเขาก็ไปกันแล้วนะครับก็ได้เวลาของพวกเราแล้วครับท่านผู้ชม วันหลังเราจะไปสัมเฮียนี่มึงจะเข้าไปอีกทำ
ไม่
ไอ้ห่าลากแต่
นี่ก็ไป
นี่มึงจะไปไหมเนี่ยมึงจะไปไหมเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
อ่ะท่านผู้ชมครับคุณเต้น
ไปแล้ว
มึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ ท่านผู้ชมครับคุณเฮียท่านผู้ชมคุณเต้นมันกวนตีนนะครับ แหม โอเค เดี๋ยวปิดก่อนอ่ะงั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราจะสัมภาษณ์ใครนั้นนะครับก็คงต้องเป็นสักคนในนี้แหละตัวต่อตัว เอาไว้คราวหน้ามาเจอกัน
สัมภาษณ์ชาวล็อกครับ
ครับครับ
นะครับลาไปก่อนครับกับ Technical Gamer TV นะฮะ แล้วเราก็เตรียมพบกับโปรเจกต์หน้าของพวกเราได้นะครับอ่ะลาก่อนครับท่านผู้ชมพวกคุณด้วย
บายบี
แค่นี้
อ่า
เอาไอเติ้ลไม่พูดอะไรหน่อยพัด <laughs> ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
แม่งจามพอดี
โอเคฮะบอกลาท่านผู้ชมหน่อยดิเอ้า
อ่า
See you again goodbye
See you again two two two
Nice to meet you too.
Nice to meet you too มึงไปรู้จักใครเขาล่ะอ่ะ งั้น
<laughs>